เราเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าของเรา ทรงเป็นนักเหตุผล นักอรรถนักธรรม นักรู้นักฉลาด แหลมคม และเป็นคลังแห่งธรรม ผล ธรรมที่อยู่ใน พระคลังของพระองค์คือ พระทัยที่บริสุทธิ์นั้น มีแต่พระธรรมดวงประเสริฐ เลิศโลก ท่านได้มาด้วยเหตุผลอันใด ท่านถึงได้ล่ำลือ เราก็เป็นคนคนหนึ่งไม่เห็นล่ำลือ พระพุทธเจ้าก็เป็นคนคนหนึ่งแต่ทำไมล่ำลือทั่วโลกธาตุ สัทธาเทวมนุษย์สานัง เป็นครูทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านล่ำลือทุกอย่าง บรรดาความดีทั้งหลาย ไม่ว่าฝ่ายเหตุไม่ว่าฝ่ายผล เรียกว่า คลังแห่งพระธรรมดวงประเสริฐ พระพุทธเจ้าทรงขุดค้นได้มาก่อนใครทั้งหมด แล้วนำออกแจกจ่ายโลก แม้ฉะนั้นโลกยังไม่เห็นสำคัญ ในธรรมดวงประเสริฐนั้น เห็นสำคัญอยู่แต่เรื่องไม่ประเสริฐ ที่กุมอำนาจอยู่ภายในจิตใจความเคลื่อนไหวไปมาของจิตใจกายวาจาจึงเป็นไปตามเจ้าอำนาจนี้เสียโดยมาก เมื่อเป็นเช่นนั้นแม้ความต้องการสิ่งประเสริฐเลิศโลกก็สักแต่ความต้องการ เพราะไม่ได้ดำเนินตามนั้น เพราะไม่ได้ฝืนสิ่งที่กุมอำนาจไว้ภายในจิตใจของเรา การฝืนเพื่อเหตุเพื่อผลเพื่ออรรถเพื่อธรรมนั่นแลเป็นความดีอย่างยิ่งสำหรับเรา ความมีคุณค่าของคนเรามีอยู่ที่ตรงนี้ ไม่ใช่มีอยู่ที่เนื้อที่หนัง เหมือนสัตว์ ที่ตายแล้วนำเข้าไปสู่ตลาด ผลปรากฏออกมาเป็นเงินเป็นทองเป็นอาหารการบริโภคสำเร็จประโยชน์ไปได้ แต่มนุษย์เรานี้ไม่ได้มีคุณค่าด้วยเนื้อด้วยหนังอย่างสัตว์เหล่านั้น แต่มีคุณค่าใน ทางจิตใจ มีคุณค่าทางความประพฤติ ความประพฤติถ้าไม่ดำเนินจากจิตใจก็ไม่มีทางดำเนินจิตใจถ้าไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องดำเนินก็ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเหตุผล จึงต้องแนบสนิทกับใจ ใจต้องใคร่ครวญถึงเหตุ ว่าดีหรือไม่ดี ผลเป็นอย่างไรที่จะสำเร็จออกไปจากเหตุนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเหตุไม่ดีแล้วผลต้องไม่ดี นี่เป็นไปตลอดมา และยังจะเป็นไปตลอดไปอีกด้วย นี่เป็นหลักธรรมชาติที่ใครๆจะฝืนไปไม่ได้ จะลบก็ไม่สูญนี่คือความจริง เมื่อเหตุดีแล้วผลต้องดีใครจะตำหนิติเตียนวันยั่งค่ำก็ตามหรือยกโลกธาตุมาตำหนิติเตียนว่า ทำชั่วไม่ได้ดีทำดีไม่ได้ ทำชั่วได้ดีทำดีกลับได้ชั่วอย่างนี้ก็สักแต่คำพูดหรือความสำคัญของคนของผู้พูดผู้คิดนั้นเท่านั้นแต่หาได้เป็นไปตามความจริงนี้ไม่ เพราะความจริงนี้เป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดในโลกทั้งสามนี้ไม่มีอะไรจะจริงยิ่งกว่า ความจริงดังที่กล่าวมานี้ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสั่งสอนตามหลักความจริงนี้ทั้งนั้นไม่ว่าทำในแง่ใด ไม่ว่าพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ต้องแสดงตามหลักความจริงนี้เคลื่อนคลาดนี้ไปไม่มี ฉะนั้นพวกเราที่เป็นชาวพุทธ จึงพยายาม ประพฤติปฏิบัติตน และพึงคำนึงถึงพระพุทธเจ้าเสมอแม้ไม่ได้มุ่งความเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างพระองค์ก็ตาม แต่ก็ควรคำนึงถึงความเป็นลูกศิษย์ตถาคตคือพุทธบริษัทได้แก่อุบาสกอุบาสิกาเป็นต้น พระพุทธเจ้า ทรงฝืน ทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาที่เป็นข้าศึกต่อความดี เราก็ต้องฝืนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเพราะต้องการความดี อันความไม่ดีนั้นมีอยู่แล้วภายในจิตใจสิ่งที่ฝืนไม่จากทำความดีนี้ล้วนแล้วตั้งแต่สิ่งที่ชั่วทั้งนั้น ถ้าเราไม่ยอมฝืนก็แสดงว่าเรายอมจำนนต่อความชั่ว ความต่ำทรามที่มีอยู่ภายในจิตใจมากน้อย ถ้าเราฝืนก็แสดงว่า เราเห็นโทษแห่งความไม่ดีนั้นแล้วจะฝืน ให้หลุดพ้นจากความไม่ดีหรือจะทำลายความไม่ดีนี้ลงได้โดยลำดับด้วยความสนใจเพราะความเห็นโทษ เป็นเหตุปัจจัยอันหนึ่งที่จะให้ฝืนสิ่งเหล่านี้ เพื่อความดีทั้งหลาย เรื่องของศาสนาต้องเป็นเรื่องฝืนสิ่งที่ ไม่ดีทั้งนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คล้อยตามของไม่ดี เป็นสิ่งที่ฝืนตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงที่สุดจนหาสิ่งที่ให้ฝืนไม่ได้ จิตก็สะดวกสบายไม่มีอะไรมาฝืนใจอีกต่อไป สิ่งที่ฝืนจะมีมากมีน้อยเพียงไรนั่นแหละคือตัวภัยของจิต และสิ่งนั้น เมื่อ เราดำเนินไปตามหรือเราคล้อยไปตามมันจะมีกำลังมากขึ้นโดยลำดับจนกลายเป็นนิสัย คำว่ากลายเป็นนิสัยคือโลกเขาว่าเอาตามใจตัวเอง มันเป็นนิสัย แต่ความจริงมันก็ตามธรรมชาติอันนั้นแหละ เพราะใจไม่มีอำนาจเหนือสิ่งนั้น แต่สิ่งนั้นอยู่กับใจเลยโลกเลย พูดซะว่าเอาแต่ใจตัวเองไม่คำนึงถึงเหตุถึงผลเลย ทีนี้การที่เรามาประพฤติปฏิบัติ เราจำต้องฝืนดังที่ท่านทั้งหลายมาสู่สถานที่นี้หรือไปสถานที่ใดเพื่อคุณงามความดีทั้งหลาย ก็ต้องฝืนเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ฝืนไม่ได้ ไอ้เรื่องเวลาจะมีมากน้อยเพียงไรก็ตาม สิ่งที่มันกดขี่บังคับอยู่ภายในจิตใจของเราซึ่งเป็นผู้กำอำนาจหรือผู้คุมอำนาจนั้น จะแย่งชิงเอาไปกินจนหมด ไม่มีเหลือเลยจนกระทั่งโน้นหลักขณะที่จะสิ้นลมหายใจนั้น อันถึงจะปล่อย ไม่มีเวลาว่างเลยวันคืนปีเดือนมีอยู่เท่าเดิม ปีหนึ่งมี365วันและวัน คืนหนึ่งมี24ชั่วโมงก็ไม่มีว่าง สำหรับธรรมชาติอันนี้จะไม่ยอมว่างให้ใครเลย กุมอำนาจอยู่ตลอดเวลาจนขณะจะสิ้นลมหายใจถึงจะเปิดโอกาสให้ว่าเวลานี้ว่างจึงได้ตายนะ เราน่าพิจารณาในเรื่องเหล่านี้ มันน่าสลดสังเวชไหม แล้วสิ่งเหล่านี้ เคยกดทวง เคยทรมาน เคยทำให้เราได้รับความทุกข์มามากน้อยเพียงไรแล้วแต่นาน เท่าไหร่ กดขี่บังคับอยู่ภายในจิตใจ จนกระทั่งเราไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัย แม้แต่สุดจิตใจเดือดร้อนวุ่นวาย จนขนาดหนักแทบไม่มีสติ ก็ว่าวันนี้ใจไม่ดีเลย และไม่ทราบว่าไม่ดีเพราะอะไรเป็นเหตุทำให้ใจไม่ดี ก็คือธรรมชาติอันนั้นแหละแต่เราไม่อาจจะทราบได้ จึงต้องในอาศัยการอบรม ให้ทราบว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว อันดีก็เป็นคุณแก่จิตใจ สิ่งที่ชั่วก็เป็นภัยต่อจิตใจมันอยู่ด้วยอยู่กับใจทั้งสองอย่าง มีแต่มากกับน้อยต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะหาอุบายวิธีใด ที่จะแก้สิ่งที่ไม่ดีซึ่งมีอยู่ในจิตอันเดียวกัน ให้ออกไปได้เดิมนะ นอกจากอรรถจากธรรมและนอกจากตัวเราเองที่จะฝืนเพราะอาศัยหลักธรรมเป็นเครื่องมือเท่านั้น ไม่มีวันที่จะปลดปล่อยออก เป็นความว่าง ได้ตลอด พระพุทธเจ้า ท่านทำไมว่าง เราต้องคิดไปอย่างนั้นเพื่อแก้ตัวเอง ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์ ทำไมท่านถึงว่างได้ ออกบำเพ็ญพระองค์ เราไม่มุ่งที่จะบำเพ็ญพระองค์บำเพ็ญตนแบบพระพุทธเจ้าก็ตามแต่เรายกท่านมาเป็นครูในส่วนที่เราจะยึดได้มาปฏิบัติเพื่อตัวเอง ทำไมพระพุทธเจ้าท่านว่าง ท่านไม่มีกิเลสหรือท่านไม่หึงไม่หวงหรือท่านไม่ห่วงไม่ใยหรือ ลูกก็มีเมียก็มี สมบัติพระสถานมากน้อยประชา ชีทั้งหลายเต็มแผ่นดิน ซึ่งเป็นสมบัติของพระองค์เท่านั้น ทำไมพระองค์ว่างพระองค์วางปล่อย ได้ตามกาลตามเวลาที่ควรจะปล่อยจนกระทั่งในตรัสรู้ เราไม่ถึงกับจะต้องปล่อยอย่างพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ปล่อยแบบสัตว์แบบลูกศิษย์ที่มีครู ให้หาเวลาว่างสำหรับตนเองให้ได้ อะไรที่มีความสาระสำคัญที่สุดในโลกนี้ จิตของเรามุ่งกับอะไรทุกวันนี้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์วิเศษที่จะเป็นสาระคุณสำคัญพึ่งเป็นพึ่งตายได้จริงๆมีอะไรบ้างอยู่ในโลกนี้ ไปที่ไหนเห็นแต่ป่าช้าเกลื่อนไปหมด ไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลป่าช้าเต็มตัวด้วยกันเราหวังอะไรเป็นสรณะเราหวังอะไรเป็น หลักเป็นฐานเป็นที่มั่นใจของเรา ถ้าไม่มีอรรถมีธรรมภายในจิตใจแล้วเราจะหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยและเลื่อนลอยจนกระทั่งวันสิ้นชีพวายชนก็เลื่อนลอยไปนั้น เมื่อจิตใจในปัจจุบันมันเลื่อนลอยอย่างไร ไม่มีหลักมีเกณฑ์อย่างไรอนาคตไม่ต้องพูดก็คือผู้นี้ผู้เลื่อนลอยนี่เองจะไปเป็นอนาคต ไม่ใช่อะไรจะไปเป็น แล้วสาวกท่าน มีจำนวนมากน้อยเพียงไร ท่านทำไมว่างได้ท่านทำไมฝืนได้ คำว่าฝืนเป็นสิ่งสำคัญมาก ทำไมท่านฝืนได้กิเลสท่านเป็นกิเลสประเภทใด ท่านจึงฝืนได้กิเลสของเราเป็นประเภทใดถึงฝืนไม่ได้ ก็เป็นกิเลสประเภทเดียวกัน ธรรมะเป็นเครื่องแก้ไขก็เป็นประเภทเดียวกันบุคคลที่จะ ต่อสู้ที่จะแก้ไขหาเวลาหาโอกาสเพื่อตนเองก็เป็นบุคคลเช่นเดียวกันกับเรา ไม่ผิดกันอะไรเลยถ้าผิดก็ผิดแต่ว่าท่านมีความเข้มแข็ง เรามีความอ่อนแอนะ ถ้าผิดก็ผิดตรงนี้ความอ่อนแอนี้แหละ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความทุกข์ความลำบากและบ่นเพ้ออยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ความบ่นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ได้บ่นก็เอาตามความสำคัญของตนว่าเป็นทางระบายออกแห่งทุกข์ ความจริงไม่ใช่ทางระบายออกแห่งทุกข์ ความบ่นมันก็เป็นความทุกข์อันหนึ่งเหมือนกันเพราะทำงานเนี่ย ความคิดที่จะมาบ่นก็เป็นงาน ความบ่นออกมาก็เป็นงานและนอกจากนั้นยังทำให้คนอื่นรำคาญ ดีไม่ดีเขาก็มีอะไรอยู่ภายในจิตใจของเขาพร้อม มาพบเรื่องของเราเข้าก็เลยบวกกันเข้าไปใหญ่เลย เลยมีแต่ความทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเพื่อ ปลดเปลื้อง สิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาทั้งหลาย จึงขึ้นอยู่กับ ความฝืน ฝืนมากฝืนน้อยฝืนเถอะฝืนเรา การฝืนเราฝืนสิ่งไม่ดีของเราเป็นความชอบธรรม ไม่ผิด ฝืนได้มากได้น้อย เป็นสิริมงคลเป็นความดีประจำตัวของเราจนกลายเป็นนิสัยแห่งการฝืนสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วมีความองอาจกล้าหาญขึ้นมา ผลสุดท้ายไอ้เรื่องสิ่งที่เราจะให้ฝืนนั่นก็เลยยอมจำนนเราว่าจะไปไหนมีเหตุผลอย่างไรถึงต้องไปเนี่ยต้องเป็นไปตามเหตุผลนั้นทีเดียว ไอ้สิ่งที่เราจะให้เราฝืนสิ่งที่จะมาขัดข้องมากีดขวางทางเดินของเรานั้น มันก็ค่อยล้มละลายไปล้มละลายไปในเมื่อเราเคยฝืนอยู่แล้วและได้ชัยชนะมาแล้ว สิ่งนั้น จะมาชนะเราไม่ได้และโดยลำดับจนกระทั่งชนะไปตลอดสายเลย และชนะจนกระทั่งไม่มีอะไรจะมาต่อสู้กับเราได้อีกนั่นนี่ความฝืนเป็นอย่างนี้ ใจชอบอย่างนี้แต่เหตุผลเป็นอย่างนั้นนี่ เราต้องฝืนความชอบใจอย่างนี้เพื่อเหตุผลอย่างนั้นนี่เป็นความถูกต้อง ถ้าเราจะดำเนินไปทำไปตามความชอบใจความชอบใจนี้มีเหตุมีผลอะไรหรือไม่ไม่มี นอกจากเหตุผลของกิเลสเท่านั้นซึ่งอะไรก็อ้างมา ตามเรื่องของมัน ส่วนมากเราชอบเหตุผลของกิเลสมากกว่าเหตุผลของธรรม ฉะนั้นผลที่จะพึงได้รับผลที่พึงได้รับจึงมีแต่ความทุกข์ความร้อนภายในจิตใจ แม้นั่งอยู่เฉยๆก็ตามจิตไม่ได้นั่ง จิตมีความคิดความปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลาล้วนแล้วตั้งแต่สร้างความทุกข์ขึ้นแก่ตนเอง ด้วยความคิดในแง่ต่างๆซึ่งเป็นทางไม่ดี เราก็ไม่ยอมเห็นโทษนี่แหละ เรื่องเหตุผลของกิเลสเป็นอย่างนี้ หาความถูกต้องไม่ได้แหละเหตุผลของกิเลสแต่ว่าเรียกเหตุผลของมันเป็นอย่างนั้น ส่วนเหตุผลของธรรมนั้นมีความถูกต้อง ผลที่ได้รับคือความสุขความเย็นใจ การปฏิบัติ ตัวเอง หรือการปฏิบัติศาสนา จึงเป็นความลำบากผิด ธรรมดาอยู่บ้าง ถึงจะผิดธรรมดาก็ตามเราก็ทราบว่าเราจะไม่ให้เป็นไปตามธรรมดาของสิ่งต่ำ ของฝ่ายต่ำก็ต้องฝืนกัน เมื่อฝืนครั้งนี้ได้ ครั้งต่อไปก็ได้และครั้งต่อไป ในเรื่องสิ่งที่ให้ฝืนก็อ่อนลงอ่อนลง ความเข้มแข็งก็มีขึ้นเลยไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะมาขัดขวางเรา ยิ่งกว่าเหตุผลที่จะดำเนินไปตามที่เห็นว่าถูกต้อง เนี่ยนักธรรมะพระพุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านทรงดำเนินอย่างนี้ทำไมท่านจะไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงไม่ใย ครอบครัวเรือนท่านเป็นมนุษย์ปุถุชนมี กิเลสเช่นเดียวกันท่านต้องห่วงแต่ท่านก็ฝืนขนาดนั้นได้นั่นครูของพวกเรา สาวกทั้งหลายท่านก็ฝืนของท่านจนได้เป็นพุทธัง สังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรา เราที่เป็นผู้รับเอาพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเข้ามาสู่จิตใจก็อย่าเอาเข้ามาเหยียบย่ำทำลาย โดยไม่คำนึงถึงคุณสมบัติแห่งธรรมนั้นๆหรือแห่งพุทธแห่งธรรมแห่งสงฆ์ว่ามีคุณค่ามากน้อยเพียงไรจึงเอามาเหยียบย่ำทำลายกับความขี้เกียจอ่อนแอ ความเห็นแก่ตัว ความไม่มีเหตุมีผลเอา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาสกปรกด้วยทำไม เราต้องคิดอย่างนี้เสมอนี่เป็นเครื่องเตือนจิตใจของเรา แล้วเราจะได้พยายามแก้ไขไปโดยลำดับ เหตุผลอะไรมีฝืนจิตฝืนใจเข้าสู่เหตุเข้าดำเนินไปตามนั้น ไม่มันฝืน แล้วจิตใจของเราจะได้มีความโล่ง สบายไปโดยลำดับ อะไรโล่งก็สู้จิตใจโล่งไม่ได้ อะไรคับแคบจิตตันก็สู้จิตใจคับแคบจิตตันไม่ได้อะไรจะทุกข์ก็สู้จิตทุกข์ไม่ได้อะไรจะสุขก็สู้จิตสุขไม่ได้นั่น รวมลงที่จิตโล่งดินฟ้าอากาศก็โล่งไปงั้นแหละ ถ้าว่าความทุกข์เรายังมีอยู่ภายในจิตใจเราจะร้อนเราจะทุกข์วันกลางค่ำทั้งที่เราไปอยู่ในกลางทุ่งโล่งๆนั่นแหละนี่ ที่ว่ามันอยู่ที่จิต ถ้าจิตของเรามีความปลอดโปร่งโล่งสบายสบายแล้วอยู่ที่ไหนมันก็สบายเนี่ยอยู่ในถ้ำในเหวในกระต๊อบก็ตามอยู่ในร่มไม้ ชายเขาก็สบายทั้งหมดไม่จำเป็นต้องคิดหาว่าโปร่งนั้นโปร่งนี้โล่งนั้นโล่งนี้อะไรเพราะมันโล่งที่ใจแล้วมันอยู่สบาย ความสุขมันก็สุขอยู่อย่างนั้นนี่จึงว่าอยู่ที่นี่ ให้พยายามรักษาสมบัติอันมีคุณค่ามากคือใจนี้ไว้ให้ดี อย่าปล่อยให้สิ่งต่ำช้าเลวทรามทั้งหลายเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจนแหลกไปหมด ผลแล้วมันโยนให้เราเป็นคนรับทุกข์จะเป็นจะตาย อยู่ภายในจิตใจนี่คือผลแห่งความ แห่งสิ่งต่ำทั้งหลายที่มีอยู่ภายในจิตใจ ไม่พยายามแก้ไขด้วยเหตุด้วยผล ความสุข อาจจะไปหาที่ไหน มันก็เพียงผ่านไปผ่านไปดังที่ เราทั้งหลายได้เห็นกัน ประสบมา ผ่านชั่วขณะขณะขณะนั้น มันไม่เป็นความสุขที่จีรังถาวร แต่ความสุขที่เป็นขึ้นภายในจิตใจในหลักธรรมชาติของตนเองเกิดขึ้นตามหลักธรรมชาติของจิตด้วยการประพฤติปฏิบัติของเรานี้เป็นความสุขที่จีรังถาวร จนกลายเป็นความสุขที่ตายตัว เป็นอปุปธรรมเป็นจิตใจที่ไม่กำเริบเป็นความสุขที่ไม่กำเริบไม่เปลี่ยนแปลง มันมีอยู่ที่นี่ เนี่ยสมบัติในโลกนี้ก็คือใจ นี่เป็นสมบัติอันล้นค่า พยายามรักษา แต่พออย่างยิ่งการจิตตภาวนา อย่าถือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำพอเป็นพิธีรีตองเราไม่ใช่เป็นคนพิธี เราเกิดมาเป็นคนทั้งคน ไม่ใช่เพียงตุ๊กตาพอจะเป็นพิธีด้วยการภาวนา นั่งเสีย5 นาที10 นาที15 นาทีแทบล้มแทบตายเวลากิเลสเอาไป ถลุงทั้งวันทั้งคืน ยังสนุกกับมันไปได้ เห็นไหม กิเลสมันกล่อมคนดีขนาดไหน มันกล่อมดีขนาดนั้น กล่อมจนเคลิ้มหลับไม่รู้สึกตัวเลยจะว่าไง แต่ทำไมนักปราชญ์ท่านตำหนินะ พวกเราทำไมชอบนะฮะ ชอบอะไร